ปัญหาของน้องแมวเนี่ยอันดับหนึ่งของโลกเลยเนี่ยก็คือปัญหาเรื่องน้องแมวเขาไม่ทานน้ำว่าน้องแมวเนี่ยเขาเป็นสัตว์ป่าและเราเขามาเลี้ยงอยู่ที่บ้านแล้วโดยปกติเนี่ยเขาจะกินน้ำจากเหยื่อเพราะฉะนั้นเนี่ย พฤติกรรมเขาเนี่ยไม่ได้เป็นการกินน้ำแบบปกตินะฮะแต่เราเนี่ยเปลี่ยนพฤติกรรมมาเอาน้องเขาเนี่ยมาเลี้ยงอยู่ในบ้านปุ๊บเนี่ย นอกจากว่าไม่ได้ให้กินเหยื่อแล้วด้วยให้กินอาหารสำเร็จรูปเพราะนั้นเนี่ยจะมีอาหารเม็ดเนี่ยที่มันมีเปอร์เซ็นต์ของตัวน้ำเนี่ยประมาณแค่ 4-5% ซึ่งโดยปกติในเหยื่อเนี่ยมีน้ำอยู่ประมาณ 80% เพราะนั้นเนี่ยน้ำเนี่ยมันขาดไปเยอะมากนะฮะถ้าเป็นอาหารเหลวโอเค อาหารเปียกโอเคน้ำเขาเยอะหน่อยไอ้ตรงนี้ก็จะช่วยได้ประมาณหนึ่งปัญหาจากทั่วโลกเลยเราทั้งจากสถิติที่เราไป search ข้อมูลจากประกันสุขภาพน้องหมาน้องแมวปรากฏว่าในแมวเนี่ยอันดับหนึ่งก็คือมีการเคลมเรื่องโรคไตมากที่สุด เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นแล้วว่า ปัญหาเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเราจึงตามว่าจะทำยังไงก็ได้ concept จากท่านอาจารย์มาว่าการแก้ปัญหาเนี่ยไม่ได้แก้ด้วยยา แก้ด้วยให้น้องกินน้ำให้เยอะขึ้นเราก็เลยเริ่มพัฒนานะครับตั้งแต่เมื่อ3ปีที่แล้วนะครับค่อยๆค่อยๆถอดรหัสออกมาว่าทำไงให้น้องเนี่ย ชอบทานน้ำที่เราพัฒนาขึ้นมาให้นะครับเราก็ต้องมีการเติม ตัวกลิ่นเข้าไป นะครับแต่เติมลงเข้าไปเนี่ยมันเติมไม่ได้ครับเพราะว่ากลิ่นนะมันเป็นน้ำมันทั้งนั้นเลยนะครับเพราะนั้นเอาน้ำมันเข้ากับน้ำมันแยกชั้นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีเทคโนโลยีที่เราเป็นคอเทคโนโลยีหลักของเราเนี่ยที่เราเรียกว่าเทคโนโลยีที่เรียกว่านาโนสนะครับก็คือการนำส่งหรือการที่ทำให้ตัวน้ำมันเนี่ยสามารถละลายเข้ากับน้ำได้เพราะนั้นทำให้กลิ่นเนี่ยสามารถละลายในน้ำได้ และที่สำคัญคือเราลองไป test ในตัวน้ำพุแมวนะครับปรากฏว่า ใส่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยโดยปกติที่เราใส่โดยปกติเนี่ยปรากฏว่ากลิ่นเนี่ยสักชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยกลิ่นมันหายหมดแล้วเพราะมันถูกออกซิไดซ์ไปกับอากาศพอน้ำพุมันโดนยิงออกมาปุ๊บเนี่ยมันสัมผัสอากาศมันไปหมดแล้ว นะครับเราก็เลยต้องพัฒนาเทคโนโลยีนาโนสขึ้นมาหลายเลเวลเลยหลายเทคนิคมากจนทำให้กลิ่นตัวนี้มันอยู่ในน้ำเนี่ยได้นานถึง 2-3 วัน นะฮะแต่จริงๆเราไม่ได้แนะนำให้น้องเนี่ยเก็บน้ำไว้ 2-3 วันนะครับเพียงแต่ว่าจากการทดลองที่เราทำเนี่ยแสดงว่าไอ้เทคโนโลยีที่เราอยู่เนี่ยมันสามารถที่จะ กักเก็บกลิ่นเนี่ยอยู่ได้นานถึง 2-3 วันได้ เรื่องต่อมาว่าเฮ้ยน้องกินน้ำแล้วได้แล้วเราทำให้น้องกินน้ำได้แล้วซึ่งเรื่องนี้ยากมากนะครับ แต่น้ำที่กินกับน้องเนี่ยปรากฏว่ามันยังไม่แมทช์กับน้องด้วยค่า pH เนี่ยมันยังไม่สมดุล มันไม่เหมาะกับ ฉี่ของน้องเขาซึ่งมันมีอยู่ค่าอยู่แค่ประมาณ 6.2 ถึง 6.5 pH อยู่แค่ประมาณนี้เองเพราะนั้นน้ำที่เราดื่มกันอยู่ประมาณ 7 เราก็ต้องมานั่งปรับ pH ให้มันแมทช์กับตัวค่าเลือดค่าน้ำไอ้ค่าปัสสาวะเขาเพื่อไม่เกิดโรคนิ่วหรือโรคไตในน้องได้ ปรากฏว่าทำเสร็จปุ๊บก็ยังเจอปัญหาว่าเฮ้ยไอ้น้ำที่มาเนี่ย มันจะต้องเป็นน้ำที่เราจะต้องดึง สารคือธาตุทั้งหมดออกหมดเลยเพราะในอาหารเนี่ยที่น้องเขากินเนี่ยมันมีมากล้นเกินพอ เพราะนั้นเราต้องดึงน้ำออกดึงเอาธาตุตรงนั้นออกแล้วเติมธาตุที่เราต้องการเข้าไปก็คือตัวโพแทสเซียม เพื่อให้ตัวนี้ทำให้ตัวการระบบไตระบบต่างๆทำงานดีขึ้นคู่ค้าในต่างประเทศเนี่ยเขาบอกว่า น้ำที่เราทำเนี่ยนะครับซึ่งตัวแรกเนี่ยที่บอกว่าเป็น Product Champion เลยก็คือกลิ่นแซลมอนกับกลิ่นปลาทะเล ซึ่งขายดีมากแต่ปรากฏว่าทางต่างประเทศบางประเทศเขาบอกว่าน้องแมวบ้านเขาอะไม่กินปลาเราบอกฮะน้องแมวบ้านท่านไม่บ้านคุณไม่กินปลาหรอ น้องแมวบ้านเขากินไก่เราก็ต้องทำสูตรออกมาให้กับเขาซึ่งอันนี้ครับเป็นตัว Product ตัวใหม่ๆกำลังทยอยค่อยๆไล่ออกมาเมื่อพัฒนาน้องแมวแล้วเนี่ยเราใช้เวลาอยู่ 2-3 ปี เราก็เริ่มดูแล้วว่าบ้านเขาไม่ได้เลี้ยงแมวอย่างเดียวอะบ้านเขามีน้องหมาด้วยอะเขาเอาตัวนี้ไปให้น้องหมาทานด้วย เราก็เลยเจอว่า จริงๆน้ำมิวเร่น้องแมวเนี่ยไม่ match กับน้ำน้องหมา เนื่องด้วย pH กับแร่ธาตุต่างๆมันไม่ match กันเราจึงต้องทำงานวิจัยต่อทำน้ำสำหรับน้องหมามาอีกโดยที่มี pH อยู่ระหว่าง 7 ถึง 7.5 หลายๆท่านไม่ทราบ ซึ่งไม่ทราบว่าเอาน้ำน้องแมวให้น้องหมาด้วยซึ่งมันเป็นน้ำน้องแมวเขาจะเป็นกรดหน่อยๆนะครับแต่น้ำน้องหมาจะเป็นกลางหรือเป็นด่างหน่อยๆเพราะนั้นมันไม่แมทช์กันเลยยังมีเพ t พาเรนต์ผู้ที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวเป็นลูกเนี่ยยังไม่ทราบว่าเอาน้ำเนี่ยที่เป็นน้ำด่างไปเลี้ยงน้องแมวอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันจะเกิดปัญหาขึ้นได้นะครับในอนาคตข้างหน้านะเพราะนี้เป็นสิ่งที่เราพยายามสื่อออกไปตลอดเวลาว่าวันนี้เราทำมาสำหรับน้องหมาและน้องแมวแยกกันอย่างชัดเจนเลยเรื่องเกี่ยวกับน้ำดื่มสำหรับน้องหมานะครับน้องหมาเนี่ยเราก็มาดูว่าตอนนี้ ปัญหาของน้องเขาเนี่ยนอกจากว่า น้องลูกชายเราเองเนี่ยตอนนี้ก็ไม่ค่อยยอมทานน้ำเหมือนกันอันนี้ก็เป็น1ใน10ปัญหาทั่วโลกเหมือนกันแต่อีกหนึ่งปัญหาครับเนื่องจากว่าน้องหมาเนี่ยเราอ่ะมักจะเล่นและเพชรพาเลนเนี่ยจูบโป่งจูบปากเพราะนั้นน้องเนี่ยจะมีกลิ่นปาก นะครับมีคราบพลักมีอะไรต่างๆเพราะนั้นเราก็ทำน้ำตัวแรกออกมาด้วยตัวน้ำกำจัดกลิ่นปากน้องหมาเป็นหลักก่อนนะครับคราวนี้สิ่งที่เราไปดูในตลาดปรากฏว่าส่วนใหญ่มักจะใช้กลุ่มที่เป็นตัวยาฆ่าเชื้อกลุ่ม antiseptic แล้วกันนะครับกลุ่มที่มันมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อด้วยนะครับซึ่งเรามองว่ากลุ่มพวกนี้โดยปกติเราเห็น โดยปกติที่เราเองเนี่ยเราใช้น้ำยาบ้วนปาก ไม่มีทันตแพทย์ท่านไหนแนะนำให้กลืนน้ำยาบ้วนปากหลังจากบ้วนปากแล้ว แต่ของน้องเนี่ยสั่งให้น้องเนี่ย บ้วนน้ำทิ้งหลังจากที่ตรงนั้นเนี่ยเราสั่งน้องเขาไม่ได้เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงให้ตัวกระจัดกลิ่นปากเนี่ยที่เราดีไซน์มาเนี่ยน้องกินแล้วปลอดภัย เราก็ไปหาสารธรรมชาตินะครับเราก็เจอว่าโอเคชาเขียว นะครับกลุ่มมิ้นท์พวกนี้ มันมีสารอย่างชาเนี่ยมันมีตัวคาชิซินซึ่งมันยังมีฤทธิ์นะครับในการเป็น antioxidant แล้วยังช่วยในการบล็อกเชื้อได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำพวกนี้ให้อยู่ในอนุภาคนาโนสเพื่อเวลาน้องกินปุ๊บเนี่ยให้เขาไปเกาะติดที่เหงือกที่เยื่อช่องปากที่ฟันต่างๆเพื่อให้เขาช่วยทำลาย plaque นะครับแล้วก็ช่วยบล็อกเชื้อต่างๆเพราะไอ้กลุ่มจุลินทรีย์พวกนี้มันทำให้เกิดกลิ่นปากน้องขึ้นมาอันนี้คือโดยหลักการนะครับเราพยายามหาสารธรรมชาติเพราะว่าวันนี้บริษัทเราเองเนี่ยเนื่องจากเรามี2 BU เรามี2ธุรกิจธุรกิจหนึ่งก็เป็นธุรกิจทางด้านพืชเกษตรกรรมอีกธุรกิจหนึ่งเป็นทางด้านสัตว์เลี้ยงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีการส่งเสริมเกษตรกรในการเพาะปลูกโดยใช้ออร์แกนิกหรือใช้อินทรีย์อยู่แล้วนะครับเพราะนั้นเราทำเรื่องปลอดภัยเราทำเรื่องเกษตรอินทรีย์อยู่แล้วนะครับเพราะนั้นเรามองว่าเรื่องสารสกัดจากธรรมชาติเนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัวเราเพราะเราทำส่งเสริมเกษตรกรอยู่นะครับเราจึงมองว่าเราพยายามอิงสารธรรมชาติมากกว่าอิงสารเคมีนะฮะเพราะนั้นเราถึง product เราใน logic ในกระบวนการผลิตน้ำดื่มหรือผลิตทั้งเครื่องสำอางแชมพูนะครับอาหารเสริมเนี่ยบริษัทเรา concept จะเป็น natural product เป็นหลักเลยนะฮะเพราะนั้น logic ในการทำน้ำดื่มของน้องที่จะออกในซีรีส์ต่อไปในอนาคตข้างหน้าไม่ว่าจะเป็น functional drink น้องหมาน้องแมวเป็น novel food ต่างๆเราจะเป็นธรรมชาติสารสกัดจากธรรมชาติทั้งนั้นตัว product ที่ออกมาตัวล่าสุดก็คือเป็นน้ำดื่มกลิ่นธรรมชาติ เนื่องจากปรากฏว่าน้ำดื่มกลิ่นธรรมชาติเนี่ยมันมี น้องเนี่ย จำนวนหนึ่ง ที่เขาอะยังชอบกินน้ำกลิ่นธรรมชาติอยู่ ยังชอบน้ำธรรมชาติอยู่ นะครับซึ่งเราแต่งไปแล้วเนี่ยน้องเขา sensitive เขาไม่ทานเราก็จึงทำน้ำกลิ่นธรรมชาติมาแต่เรามีการปรุงแต่งรสให้เขายังรู้สึกว่ารสชาติน้องเขาชอบทานเพื่อยังดึงดูด attract ให้น้องเขาเนี่ยยังอยากทานได้นะครับพวกนี้มันเป็นเทคนิคในการที่เราเรียกว่าศาสตร์ palatability การทำความน่ากินในทั้งอาหารในอะไรต่างๆมาใช้หมดเลยปรากฏว่าเราทำน้ำดื่มกลิ่นธรรมชาติในน้องแมวเสร็จปุ๊บเราก็มาทำน้ำดื่มกลิ่นธรรมชาติในน้องหมาออกมาก็ปรากฏว่าก็ขายดีมากนะครับมันตอบโจทย์ให้กับน้องบางตัวที่เขาเซนซิทีฟแต่จะมี pet parent บางท่านเขาก็เอาน้ำดื่มที่มีกลิ่นเนี่ยไปให้น้องบางทีตัวบางตัวเขาไม่ชอบทานเขาก็จะไปเติมลงไปในอาหารก่อนที่น้องเขาชอบทานให้น้องเขารู้สึกคุ้นชินกับน้ำตัวนี้หลังจากนั้นนะน้องเนี่ยก็จะค่อยๆเริ่มชินกับน้ำเราที่มีกลิ่นเขาก็จะเริ่มทานเองได้จริงๆเราควรจะแนะนำตั้งแต่เด็กเลยได้เลยครับเพราะให้เขาคุ้นชินกับน้ำพวกนี้นะครับแล้วน้องเขาจะมีความคุ้นชินแล้วก็เวลาน้องเขาเบื่อน้องแมวเนี่ยจะไม่เหมือนน้องหมานะครับน้องแมวเขาจะมีความเบื่อง่ายเราถึงมีรสชาติที่เขามีเลือกขึ้นเยอะเบื่อกินนี้เขาจะเปลี่ยนมากินกลิ่นนี้ได้อะไรได้อย่างนี้เราก็เป็นช้อยให้เลือกแล้วก็แนะนำให้น้องเขาทานตั้งแต่เล็กเขาเรียกว่าเวชศาสตร์ป้องกันหรือเรียกว่า preventive medicine คือการป้องกันลงทุนน้อยกว่าการรักษา นะครับที่เป็น curative medicine การรักษาเนี่ย น้องวันนี้ถ้าน้องโดนฟอกไต ค่าใช้จ่ายเดือนหนึ่งประมาณ 5,000 บาท ต่อเดือน นะครับเพราะนั้นปีหนึ่งก็ มากกว่าครึ่งแสนแล้วนะครับเพราะนั้นอันนี้เป็นค่าใช้จ่ายและยังมีอย่างอื่นโรคอื่นๆตามมาทำหาเยอะแยะเลยเพราะนั้นตรงนี้เองเนี่ยเรามองว่าสิ่งที่เราทำวันนี้เราเชื่อว่า เป็นการช่วยทางหนึ่งให้น้องเขามีสุขภาพแข็งแรงและการป้องกันโดยให้น้องเนี่ยทานได้แต่เล็กๆนะครับ สามารถช่วยในการ ลดโอกาสในการเกิดโรคนิ่วโรคไตให้กับน้องได้เราเอากลิ่นเนี่ยมาเรียงเนี่ยประมาณสัก20กลิ่นแล้วเอาไปทดลอง ทดสอบใน ตัวกลุ่มทดลอง100ตัวนะครับทำทีละครั้งเนี่ยทำหลายรอบเลยนะครับจนกระทั่งเราเรียกว่าเราทำกันเป็นหลายร้อยตัวเลยดีกว่านะครับน้องหลายร้อยตัวเลยจะเป็นพันตัวซะด้วยซ้ำนะครับว่ากลิ่นน้องเนี่ย ทำ sample ขึ้นมาแล้วก็ทดสอบว่าน้องเนี่ยชอบกลิ่นไหนบ้างก็จนกระทั่งเรามาจบอยู่ที่3กลิ่นนะครับแล้วเราก็ยังไม่หยุดยั้งนะครับเพราะวันนี้เราก็ดูว่ากลิ่นไหนเนี่ยที่มีโอกาสน้องทานได้อีกเราก็ตอนนี้พยายาม add เข้ามาเพื่อให้เพิ่มโอกาส channel น้องเพื่อให้เขาทานมี choice เลือกมากขึ้น ผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเป็นน้ำที่มีกลิ่นเนี่ย เราน่าจะเจ้าแรกของโลกเลยฮะเพราะว่ารางวัลที่เราได้เนี่ยเป็น World Class จากฝรั่งเศสนะครับรางวัลเราได้เหรียญทองจากงานประกวด Innovation จากที่ฝรั่งเศสและ UAE เพราะนั้นเรายืนยันเลยว่าเราเป็นเจ้าแรกของโลกเลยนะครับแล้วก็สิทธิบัตรในเรื่องน้ำดื่มเราก็จดสิทธิบัตรในเรื่องเกี่ยวกับอนุภาคการทำอนุภาคนาโนสเรียบร้อยแล้ว กลุ่มลูกค้าต้องเรียนตามตรงณตอนนี้นะครับเป็นลูกค้ากลุ่มพรีเมียมนะฮะเพราะเนื่องจากว่าราคาของน้ำเนี่ยกับอาหารเนี่ยตอนนี้ราคาจะใกล้เคียงกัน นะครับที่เป็นอาหารเกรดพรีเมียมนะครับเพราะนั้นลูกค้าเนี่ยที่เรา ทำ record จากที่เราทำตลาดมาประมาณปี 2 ปี จากออนไลน์ที่เรามี record track เข้ามาที่ลูกค้าต่อเนื่องเนี่ยนะครับจะเป็นลูกค้าที่กินอาหารเกรดพรีเมียมหมดเลย จะเป็น pet parent จริงๆ จะเป็น เลี้ยงแบบลูกเลยนะครับแล้วก็ดูแลลูกประคบประหงมดูแลอย่างดีนะครับแล้วก็มีความตระหนักว่าตัวเองเนี่ยทานอะไรก็อยากให้ลูกตัวเองทานอย่างนั้นเลย อันนี้ครับคือสื่อที่เราเห็นภาพชัดมากนะครับแล้วก็วันนี้ Product เรา ถูกไปวางอยู่ใน ที่โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยที่เราทำงานร่วมกันกับบริษัท AWS นะครับเป็นตู้ vending machine ที่อยู่ในบริษัทมหาชน ซึ่งน้องวิโรจน์เนี่ยน่ารักมากเป็น CEO เป็นเพื่อนเรียนในตลาดหลักทรัพย์ด้วยกันนะครับเราก็เลยทำความร่วมมือกันนะครับว่าเราจะบุกตลาดตู้ vending machine ด้วย Product ของบริษัทเราเนี่ยไปกับ AWS ด้วยนะครับเพราะนั้นวันนี้เราวาง 2 ตู้แรกของโลกไปแล้ว ก็คือวางที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กับโรงพยาบาลสัตว์ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับเป็นตู้น้ำตู้แรกของโลกเลย นะฮะเพราะว่าไม่มีตู้น้ำกดน้ำดื่มที่เป็นในสัตว์เลี้ยงในโลกนี้ไม่มีแน่นอนตามแผนเนี่ยเราจะกระจายประมาณสัก 20 จุดก่อนนะครับแล้วก็ถ้าแผนนี้เรากระจายได้เต็ม แล้วเราก็จะไป ตามหัวเมืองต่างๆ แล้วก็ไปตาม pet shop ที่เรามี relationship เพราะว่าในตู้เองเนี่ยเราจะมี Product ที่เป็น innovation ไปอยู่ในตู้เพิ่มขึ้น ตอนนี้ partner เนี่ยนะครับที่มา จอยกับเราด้วย ก็มี partner ที่เป็นประเทศจีนนะครับที่เราตอนนี้เราเป็น distributor ให้กับที่ นิวซีแลนด์กับออสเตรเลียที่เรากำลังขึ้นทะเบียนเป็น partner ให้ คือ Product เราเองก็จะให้ทาง partner ช่วยกระจายสินค้าให้เราด้วย เราก็รับ partner มากระจายสินค้าให้ แต่หลักๆคือเราจะผลิตให้เขาที่นี่ เพราะโรงงานที่นี่เราเป็นโรงงานที่รับผลิต เป็น ODM เป็นทำ research ให้ได้ด้วยอยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นตามเป้าคือเราจะรับออเดอร์จากต่างประเทศ แล้วมาผลิตขึ้นกระจายสินค้าเพื่อกระจายออกไปใน Southeast Asia ให้ หรือกระจายไปในทางยุโรปให้ นะครับ อย่างจีนเราก็ตามแผน เพราะที่นี่เราทำมาตรฐาน UK ให้เรียบร้อย เพราะนั้นตามแผนเราผลิตให้จีน เราก็จะกระจายสินค้าให้ทางยุโรปให้ เพราะด้วยข้อจำกัดทางด้านตอนนี้ในด้าน politics ที่เขามีปัญหากันอยู่นะครับเราก็จะเป็นหนึ่งในบริษัทที่ช่วยในการกระจายสินค้าผลิตและกระจายสินค้า แรกๆต้องบอกก่อนนะครับเราโดนคอมเมนต์จากลูกค้าเยอะมากซึ่งเราบอกว่าต้องกราบขอบพระคุณเลยนะฮะคอมเมนต์เหล่านี้เป็นคอมเมนต์ตั้งต้นให้เราเนี่ยในการปรับมุมมองปรับทัศนวิสัยปรับ Product shape Product จนกระทั่ง มัน ได้ Product มาจนถึงวันนี้อันนี้ต้องบอกเลยนะครับเราโดน ต่อว่าเราโดนตำหนิเราโดนอะไรต่างๆซึ่งแรกๆเราก็เครียดมากนะครับว่าเฮ้ยทำไม Product เราเป็นอย่างนั้นหรอ Product เป็นอย่างนี้หรอไปนั่งดูProduct เราเป็นแบบนั้นแต่สิ่งเหล่านั้นเนี่ยนะครับมันทำให้เราเนี่ย พัฒนามาได้ถึงวันนี้ นะครับเราไม่ได้มองว่าสิ่งที่ลูกค้าตำหนิเนี่ยและเป็นสิ่งที่ไม่ดีสำหรับเราเรามองว่า สิ่งที่เขาชื่นชมเราอันนี้ก็เป็นกำลังใจแต่สิ่งที่เขาตำหนิติเตียนเราเป็นสิ่งที่เราต้องพัฒนาต่อ เพราะเราจะก้าวขึ้นให้ได้เนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศหรือเป็นเบอร์หนึ่งของโลกเนี่ย ผมไม่เชื่อว่าวันนี้สิ่งที่ผมทำแล้วมันดีที่สุดแล้ว ผมเชื่อว่าวันนี้ยังไม่ดี พัฒนาได้อีกทำต่อได้อีกพัฒนาอีกทำต่อได้อีกเพราะวันนี้เราเชื่อว่าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนตลอดเวลา เทคโนโลยีมันมีการปรับเปลี่ยนหมุนเวียนตลอดเวลาเพราะนั้นเราเป็นคนที่ไม่น้ำเต็มแก้วเราพัฒนาเทคโนโลยีเราต้องมีการพัฒนาตลอดเวลาเนี่ยเราเชื่อว่า Product เราจะ Advance ออกไปเรื่อยๆนะครับเราจะก้าวล้ำไปตลอด นะครับราคาขายปลีกของตัวขวดเล็กนะครับน้ำแมวนะครับหรือน้องหมาขวด500 ซีซีอันนี้ขวดละ39 บาทแล้วก็ขวดใหญ่ก็ขวดละ69 บาทแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นน้ำที่เป็น mint green tea น้ำน้องหมานะครับที่เป็นน้ำน้องหมาอันนี้79 บาทแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราโปรโมชั่นเรามีการจับมือร่วมกันกับ หมาจ๋าที่เป็นตัวการ์ตูนนะฮะเราก็ซื้อลิขสิทธิ์หมาจ๋ามาทำแถมตัวกระบอกน้ำดื่มสำหรับน้องนะครับก็ซื้อยก set box 2กล่องนะครับเราแถมกระบอกน้ำดื่มมูลค่า390 บาท ให้ถ้าปกติเราไม่ได้เปิดอะไรนะครับไม่ต้องเข้าตู้เย็นก็ได้แต่ถ้าเปิดเนี่ยนะครับเก็บไว้นอกตู้เย็นก็ไม่มีปัญหาขอให้ปิดให้สนิทนะครับแล้วก็จะเก็บไว้ในตู้เย็นก็ได้นะครับขอปิดให้สนิทแต่เราจะแนะนำส่วนใหญ่เนี่ยขอให้น้ำเนี่ยน้องเปิดแล้วเนี่ยให้อยู่ไม่เกินสัก7วันคือให้น้ำเนี่ยมันมีความสดอยู่นะครับซึ่งโดยปกติเราดีไซน์มาประมาณ3วันหมดแล้ว นะครับแต่เราบอกไว้เผื่อน้องไม่ทานเผื่อลืมอะไรประมาณนี้นะครับเราอยากให้น้องทานทุกวันนะครับแล้วก็ถ้าน้ำเย็นเนี่ยมันแมทช์ตอนช่วงที่ เวลาอากาศร้อนน้องก็จะทานน้ำได้เยอะขึ้น อันนี้ก็เป็นเทคนิคอีกทริคหนึ่ง ที่เราทำให้น้ำเย็นปุ๊บน้องอยากน้ำมากขึ้นด้วย เราดีไซน์มาเนี่ยน้องเนี่ยนะครับ1กิโลเนี่ยน้อง1กิโลเนี่ยกินน้ำ50ซีซีเพราะนั้นน้องเนี่ยเฉลี่ยสมมติตัวละ4กิโลก็กินน้ำวันละ200ซีซีเพราะนั้นขวดหนึ่ง500ซีซีกินประมาณ2วันครึ่งหมดแล้ว เนี่ยฮะเราดีไซน์มาประมาณนี้ครับเพราะนั้นเนี่ย1กล่องเนี่ยจะใช้ได้ประมาณ1เดือนพอดี อันนี้ค่าเฉลี่ยน้องประมาณ4โล1ลังเนี่ยถ้าเป็นขวดใหญ่1ลิตรนะครับจะมี6ขวด ส่วนลัง500ซีซีก็จะมี12ขวด1แพ็คแล้ววันนี้เนื่องจากว่าเราขายดีมากนะครับ วันนี้ลูกค้าเนี่ยก็ request เป็นแกลลอน 3.8 ลิตรด้วย ให้กับน้องๆลูกๆเขาด้วยครับแต่ตอนนี้ 3.8 ลิตรเนี่ยเราเริ่มต้นทำกลิ่นธรรมชาติออกมาก่อนนะครับเนื่องจากเราโดนลูกค้า request เยอะมากเหมือนกันครับเพราะว่าน้องตัวใหญ่กินน้ำเยอะนะครับหรือว่าเลี้ยงน้องแมวหลายตัวอยากซื้อ packaging ประหยัดนะครับเราก็เลยทำมาทั้งเป็นลังด้วยนะครับแล้วก็เป็นแกลลอนด้วยเพื่อ packaging ประหยัดให้กับลูกค้าที่เป็น loyalty ของเราครับตอนนี้ยอดต้องบอกว่าน้ำน้องแมวเนี่ยยอดโตกว่า เนื่องจากว่ามันปัญหามันเป็นเบอร์หนึ่งของโลกเลย เพราะนั้นยอดตรงนี้เราโตกว่าครับก็ต้องฝากตรงนี้เรื่องสำคัญมากนะครับ เพราะว่ายังมี pet parent พ่อแม่ผู้ปกครองน้องหมาน้องแมวเราเนี่ยนะครับยังไม่เข้าใจในเรื่องของการให้น้ำเรื่องอาหารตอนนี้ผมว่า pet parent พวกเราเนี่ยเข้าใจประมาณนึงแล้วแต่น้ำเนี่ยเป็นเรื่องใหม่มากนะครับ ซึ่งวันนี้ ขอให้ท่านทราบก่อนนะครับ น้องต้องกินน้ำ นะครับอย่างน้อย น้องหนัก1กิโลต้องกิน50ซีซีเพราะนั้นน้องหนักเท่าไหร่ให้เอา54เข้าไปคูณ และดูว่าน้องกินน้ำถึงไหม ถ้าไม่ถึงจะทำไงให้น้องกินน้ำเพิ่มมากขึ้น มิวเร่เป็นหนึ่งทางเลือกให้น้องได้ทานน้ำเพิ่มมากขึ้นนะครับสองน้ำที่จะให้น้องทาน ถ้าน้ำน้องเนี่ยนะครับที่ match กับน้องหมากับน้องแมวเป็นน้ำ pH ที่ต้องแยกกันอย่างชัดเจนนะครับน้องแมวทานน้ำที่เป็นกรดอ่อนๆน้องหมาเป็นน้ำที่ทานกลางหรือด่างอ่อนๆนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ อยากให้พ่อแม่ผู้ปกครองนะครับน้องหมาน้องแมวเรานะครับที่เรารักเหมือนลูกเราเนี่ยนะครับอยากให้ดูแลนอกจากอาหารแล้ว ขอให้น้ำเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับของการยังชีพนะครับที่น้องเขาต้องการด้วยนะครับก็มิวเร่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่ทำให้น้องมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็อยู่กับเราอย่างยั่งยืนนะครับแล้วก็อยู่กับเรานานๆเท่าที่นานที่สุดเนี่ยนะครับที่เราอยากให้น้องเขามีชีวิตอยู่นะครับแล้วก็ให้น้องเขาให้ความสุขกับพวกเรานะครับไปนานๆอันนี้ก็อยากฝากไว้กับทุกๆท่านครับ